ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในงานพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมคุณหญิงเทวีเจียรวนนท์คืนวันที่ 3 กรกฎาคม 2566 ซึ่งเป็นคืนที่ 5 โดยมีครอบครัวเจียรวนนท์และบุคคลสำคัญร่วมแสดงความอาลัยกันอย่างเนืองแน่นค่ะ
พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมเพื่ออุทิศแด่คุณหญิงเทวีเจียรวนนท์คืนที่ 5 ณ หมู่บ้านวินมิล อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ การนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอด 7 วัน โดยมีสมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก กรรมการมหาเถรสมาคม และเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
และสิ่งที่เป็นบุญที่เป็นกุศลนั้น ที่เป็นอาการใสสะอาดในจิตใจเป็นสิ่งมีพลัง
ก่อนพิธีสวดพระอภิธรรมได้มีการแสดงธรรมเทศนา
และเป็นของขวัญ ที่เราสามารถ
โดยพระธรรมพัชรยานมุนี องค์ประธานมูลนิธิปัญญาประทีปและโรงเรียนทอศรี
ความ
โดยเทศนาเรื่องการทำความดีทำจิตใจให้ใสสะอาดเป็นสิ่งล้ำค่า
ประเภทปิดทองหลังพระ ถ้วน ฉาบหนึ่งก็เป็นแค่ฉาบควา
ที่สามารถทำได้เพื่อมอบแด่ผู้ที่จากไป
มประหยัด
การเกิดเป็นมนุษย์นั้นยาก ดังนั้นจึงต้องฝึกตน ทุกชีวิตมีทุกข์ มีสุข ต้องศึกษาจากทุกข์เรียนรู้จากสุขเมื่อชีวิตมีปัญหาต้องใช้สติในการแก้ไข
ด้านในอย่างเป็น นิสัย เราได้ข้อมูลกับเรื่องชีวิตตัว
พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมในคืนที่ 5 พระจากวัดราชสิทธาราม ราชวรวิหารร่วมสวดพระอภิธรรม ขณะที่บรรยากาศภายในงาน นายธนินทร์ เจียรวนนท์ประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์ พร้อมด้วยนายสุภกิจเจียรวนนท์ประธานกรรมการเครือเจริญโภคภัณฑ์ นายณรงค์เจียรวนนท์รองประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์ นายสุภชัยเจียรวนนท์ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์และสมาชิกในครอบครัวเจียรวนนท์ได้ร่วมฟังสวดพระอภิธรรม พร้อมให้การต้อนรับบุคคลสำคัญที่ได้เดินทางไปร่วมแสดงความอาลัยอย่างเนืองแน่น ซึ่งมาจากแวดวงต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน รวมทั้งคนใกล้ชิดของครอบครัวเจียรวนนท์ อาทิ นายนาชิดะ คาซุยะ เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย นายสนธยาคุณปลื้ม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นางกอบการวัฒนวรางกูล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทัพ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและสื่อสาร นายวราเทพรัตนากร อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลเอกสุชาติผ่องพุทธ ประธานกรรมการบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน นายกลินสารสิน ประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย นายชาติสิริโสพลพนิษฐ์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพ นายอิสระว่องกุศลกิจ ประธานกิตติมศักดิ์ บริษัทมิตรผลจำกัด นายอรรถพลฤกษ์พิบูลย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน นางสาวปานบัวบุญปาน กรรมการผู้จัดการบริษัทมติชนจำกัดมหาชนเป็นต้น ทั้งนี้ก่อนเริ่มพิธีมีผู้ร่วมงานจำนวนมาก เข้าแถวเพื่อแสดงความเคารพและแสดงความอาลัยต่อคุณหญิงเทวีเจียรวนนท์ สำหรับกำหนดการสวดพระอภิธรรมเพื่ออุทิศแด่คุณหญิงเทวีเจียรวนนท์จัดขึ้นที่บ้าน ณ หมู่บ้านวินมิลบางนาเป็นเวลา 7 วัน ตั้งแต่วันที่ 29 มิถุนายน ถึง 5 กรกฎาคม 2566 ทั้งนี้จะนำเงินที่ได้จากการบำเพ็ญกุศลสมทบทุนเพื่อโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย นำไปใช้พัฒนาด้านการแพทย์และช่วยเหลือผู้ป่วยต่อไป
ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ